ตอนที่ 215 พระเอกเราก็ได้บอกว่าเดี๋ยวนะ คนตัวเล็กนี่ก็คือหัวหน้าแก๊งพามงั้นเหรอ เซาก็ได้ลุกขึ้นมา กาชิโอโซ คาวารางิ เซนจู แม่ดันประมาทไปซะได้ มาดาราเมะก็ได้บอกว่ากล้าน่าดูที่มาลอบกัดหัวหน้าเรากระทันหันแบบนี้ ไอ้กุ้งแห้งอย่าคิดนะว่าจะมาทำตัวกลางได้นะ เซนจูก็งง ฮะ พระเอกก็บอกว่ามาดาเมะ เซนจูก็ได้บอกว่านายเป็นใครกัน มาดาเมะก็อะ ฉันเป็นหัวหน้าแก๊งแบ็กดากอนรุ่นที่ 9 แล้วก็มีคนจับหลัง มาดาเมะ ฮะ แล้วก็ได้มีคนต่อยมาดาเมะไปที่หน้า พระเอกก็งง เอ๊ะ คนนั้นก็ได้พูดว่าแกมันคือความอัปยศของแบ็กดากอน ดังนั้นจงหุบปากโสโครกของแกไปซะ คนนั้นก็คือผู้บริหารแก๊งพามอดีตผู้พิทักษ์แห่งแบ็กดากอน อาราชิ เคนโซ พระเอกก็ได้พูดว่าที่ว่าความอัปยศของแบ็กดากอนนี่มันยังไง อิซึนะก็ได้บอกว่าเบคเคคุงเป็นสมาชิกรุ่นแรก พระเอกก็ตกใจ เอ๊ะ เคนโซก็ได้เข้าไปหาเซนจู เซนจู วันนี้พวกเราไม่ได้มาทะเลาะวิวาทกันนะ เป้าหมายของเราคือฮานางากิ ทาเคมิจิต่างหาก เคนโซเขาเรียกกันว่าเบคเค เสียงดังหนวกหู พระเอกก็ได้บอกว่าจริงด้วย ลืมไปซะสนิทเลย พวกเขามาที่นี่เพื่อหาตัวเรา แต่ว่าทำไมล่ะ คาคุโจก็ได้บอกว่าฉันบอกแล้วไง แล้วก็ได้วิ่งมา เคนโซก็ได้บอกว่าฮึ คาคุโจก็ได้ต่อยเคนโซไปหนึ่งที พระเอกก็ได้เรียกชื่อคาคุจัง พวกลูกน้องของพามก็ได้บอกว่าแค่ทีเดียวทำเอาเบงเคคุงกระเด็นเลย คาคุโจก็ได้บอกว่าถ้าทาเคมิจิจะคืนสู่วงการนักเลงอีกครั้ง เขาจะต้องเข้าร่วมกับพวกเราโฮคุฮาระทันใด คาคุโจก็ได้บอกว่าใช่ไหมล่ะทาเคมิจิ พระเอกก็เอ๊ะเออ อาคาชิก็ได้บอกว่าสมแล้วที่อ้างตัวว่าเป็นนักวิวาท พอเป็นแก๊งโฮคุฮาระก็เล่นขนคนมาซะเยอะเลย เซาก็ได้บอกว่าฉันไม่ได้เชิญชวนพวกแก่งๆจากเทนจิคุมาเสียเปล่าหรอกนะ แล้วอาคาชิก็ได้บอกว่าชักจะเลือดร้อนตุ้มๆขึ้นมาซะแล้วสิ ใช่ไหมวากะ คนที่ปรากฏก็บอกว่าไม่เลยสักนิด คาคุโจก็ได้ตกใจ เอ๊ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน คนนี้ก็คือผู้บริหารแก๊งพามอดีตหน่วยจู่โจมพิเศษแห่งแบล็กดากอน อิมาอุชิ วาคาสะ วาคาสะก็ได้พูดว่าถ้าฉันเอาจริงหมอนี่คงไม่ได้มีชีวิตยืนอยู่ตรงนี้หรอก พระเอกก็ตกใจพวกสัตว์ประหลาดออกมากันไม่หยุดหย่อนเลย เคนโซก็ได้บอกว่าเฮ้ยวากะ อย่าออกมาให้ตกใจแบบนี้สิฟะ วากะก็ได้บอกว่าฉันก็แค่ทำตามคำสั่งของเซนจูเท่านั้นเอง อิสนะก็ได้บอกว่าฮานางากิ พวกนั้นคือตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ พวกนั้นก็คือคู่หูสุดแกร่งแห่งแบล็กดราก้อนรุ่นแรกวากะกับเบงเค แล้วก็รองหัวหน้าแบล็กดราก้อนรุ่นแรก เทพสงคราม อากาชิ ทาเคโอมิ พวกเขาคือสมาชิกกลุ่มที่ก่อตั้งแบล็กดราก้อนรุ่นแรกขึ้นมา ภาพก็ได้ย้อนกลับไปในวัยเด็กของพวกเขา รุ่นที่นำโดยซาโนะชินอิจิโร่ เหล่าผู้ที่ขึ้นมาเป็นแก๊งอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น พระเอกก็ได้บอกว่าพวกนี้คือ อิสนะก็ได้บอกว่าและตอนนี้ชายปริศนาที่เป็นผู้นำของตำนานที่ยังมีชีวิต คาวารางิ เซนจู ไร้ที่เปรียบ เฮ้ย นี่พวกแก จะเขม่งกันไปถึงไหนกันฮะ ดาเก้นก็ได้ลุกขึ้นมา พวกเรามาต่อกันจากที่ค้างดีกว่า เซา ดาเก้นได้หันมาแล้วยิ้มแล้วก็บอกว่าไม่ได้เครื่องร้อนแบบนี้มานานเลยแฮะ เอาละมาเริ่มปาร์ตี้เลยดีกว่า พระเอกก็ได้บอกว่าเฮ้ยคราวนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย